BOOYAH!
BOOYAH!
ว้าว สถานที่นี้มันคืออะไรกันเนี่ย
ใช่ใช่แปลกมากเลย ว่าแต่พวกเรามาทำอะไรที่นี่
นั่นไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญก็คือเราจะเป็นฮีโร่ได้ยังไง
ฉันรู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่แล้วนะ จะเป็นยังไงต่อไป ฟื้นตัวโดยไม่มีฉันเหรอ
จริงๆ แล้วคุณไม่ได้ต้องการ BOOYAH ด้วยตัวเองเหรอ
BOOYAH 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 BOOYAH
มาเร็วพังกวิน ไปสร้างเกมใหม่กันเถอะ
พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกมได้เริ่มขึ้นแล้ว ถึงเวลาที่จะเป็นมากกว่าคู่หู ถึงเวลาเป็นฮีโร่
คิดว่าการเป็นผู้รอดชีวิตสนุกแล้วเหรอ มาสวมบทบาทเป็นพวกเราในโหมดสัตว์เลี้ยงตัวป่วนได้แล้ววันนี้